สวัสดีครับ วันนี้ใหญ่หนวดมาเที่ยวที่เชียงของอำเภอเวียงแก่น เอ้ยอำเภอเชียงของ อ่าเวียงแก่น เวียงแก่นเนาะ อันนี้เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศ วันนี้มานั่งชิวๆนี่บรรยากาศติดโขง ฝั่งนู้นก็เป็นเพื่อนบ้านสปปลาว วันนี้มาเที่ยวที่สกายวอล์กเวียงแก่น เอาบรรยากาศสวยๆมาฝาก มาเด้อถ้าใครจะมาถ้าใครจะมาเที่ยวหาใหญ่หนวดก็มาได้ ที่อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายจ้าสวัสดีหนึ่งคนดูจ้า เอาบรรยากาศริมโขงมาฝากจ้า บรรยากาศทางเหนือสวัสดีสามคนดูจ้า อันนี้ก็เป็นสกายวอล์กสกายวอล์กที่พี่เขา สวัสดีห้าคนดูจ้า นี่ก็เป็นสกายวอล์กที่นั่งที่พักถ้า ใครว่างๆก็แนะนำให้มาเที่ยวที่นี่ได้นะจ๊ะ บรรยากาศดีมาก สวัสดีเจ็ดคนดูจ้า มีเพลงให้ฟังด้วย <laughs> อันนี้เป็นบรรยากาศที่สวยมาก สวัสดีเก้าคนดูจ้า อันนี้บรรยากาศในร้านจ้ามีอาหารครบทุกอย่างจ้า เป็นอาหารเหนือ อาหาร ตามสั่งได้หมดนะจ๊ะ วันนี้มาเที่ยวกับป้า แล้วก็มาเที่ยวกับเจ๊ กับภรรยา <laughs> อันนี้เป็นบรรยากาศตอนเย็นๆตอนนี้ก็เวลาสี่โมงกว่าเกือบห้าโมงเนาะ สวัสดีสิบคนดูจ้า อันนี้ดูบรรยากาศโอ้สวยมาก อากาศกำลังดี ฝนเพิ่งตกเมื่อตะกี้ อันนี้น้องเขาก็น่ารักดี นี่ที่นี่เขาบอกว่าสกายวอล์ก มาเดี๋ยวพาขึ้นไปเนา นี่สกายวอล์ก อากาศดีดี สวัสดีเก้าคนดูจ้า สวัสดีสิบคนดูครับ บรรยากาศสวยๆ บรรยากาศยามเย็นจ้า เอ่อ ขอโทรศัพท์คอมเมนต์หน่อย อันนี้คือแม่น้ำของสองฝากฝั่งของประเทศเพื่อนบ้าน อันนั้นก็เป็นประเทศเพื่อนบ้านแล้ว ก็อยู่ใกล้ๆกันก็ก็ไม่ห่าง ประมาณหนึ่งกิโล ถ้าขี่เรือข้ามก็ขี่ได้อะเนาะ สวัสดี สวัสดีสิบเอ็ด สิบสามคนดูจ้า สวัสดีจ้า อันนี้คือสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งที่ใครชอบบรรยากาศแบบนี้ก็แนะนำให้มาที่นี่ได้จ้ะ สวัสดีสิบสี่คนดูจ้า ถ้าใครชอบแบบนั่งชิวๆก็ที่นี่ได้นะ นี่ อันนี้บรรยากาศทางร้าน ทางเหนือ มีอาหารครบทุกอย่างเครื่องดื่มที่นี่มีหมดนะ แนะนำให้มาที่นี่ได้นะจ๊ะ
ก็ไปที่ YouTube กันเหรอ
ก็เข้าไปที่ YouTube แล้วเข้าไปที่ สวัสดีจ้าท่านอ๋องสรัญญาสุดี สวัสดีครับ ประเสริฐสร้อยสน อ้าวกลับไทยแล้วเหรอพ่อใหญ่จ้า กลับมาพักจ้า วันที่เก้าก็บินอีกแล้วจ้า จะมาแอลไหม จะมาเที่ยวไหมนี่ บรรยากาศสวยๆจ้า อันนี้อยู่บนเขาเลยนะ อยู่บนเขา นี่ฝั่งนู้นก็มีอีกด้วย ฝั่งนู้นก็มีที่เที่ยวเหมือนกัน ติดติดติดกันข้างๆกัน ข้างล่างก็เป็นสกาย บรรยากาศก็มีเพลงฟัง มีอาหาร มีเครื่องดื่ม ถ้าใครชอบชิลๆก็ที่นี่ได้นะจ๊ะ
อ่ะ
อืม อืม
ตอบคอมเมนต์ระวังโทรศัพท์ร่วงด้วย
อืมฮึอ่ะ แล้วสั่งยัง
หืม
สั่งยัง
สั่งแล้ว
สั่งกับข้าวแล้วเหรอ อ๋อ เดี๋ยวรอดูกับข้าวด้วย
เออก็มา
<laughs>
ระวังโทรศัพท์ร่วงด้วย
อาจ้า อากาศเย็นเย็นอากาศสบายสบายมาก อากาศเย็นสบายมากเลยมากมากเลย ดูนู่นดูยอดเขาก็ยังมีหมอกอยู่ สรัญญาสุดีบ่ได้ไปหาบ่าวหนองบัวบ่จ้า ไปอยู่จ้าไปถึงอำเภอนากลาง แต่ไม่รู้จักบ้านเขาจ้าไปรออยู่สองชั่วโมง ก็เลยกลับเลยเพราะว่าหาหาทางเข้าบ้านไม่ได้ ติดต่อกันไม่ได้ ก็เลยกลับเลยเพราะว่าหาหาทางเข้าบ้านไม่ได้ติดต่อกันไม่ได้ <laughs> สวัสดีสิบห้าคนดูจ้า อันนี้เป็นบรรยากาศที่ มัน มันสบายสบายตาเนาะ อยากเห็นหน้าภรรยาท่านอ๋องจ้า สักครู่นะจ้า <laughs> หน้าเหมือนกบเนี่ย ดูดูกบเอาอ่อน หน้าเหมือนกบเนี่ย ดู ดูกบเอาอ่อน <laughs>
ฟังสบายสไตล์เบิร์ดธงชัย
ปลาอะไรหมดนะ
รุ่นเหลือแต่กับนี้เนาะก็
ปลาอะไรหมดนะ ประเสริฐสร้อยโสนกบสุวนันท์ <laughs> เมื่อกี้ เมื่อ อ่า อ่า นี่แหละจ้าวันนี้มากับป้าแล้วก็มากับเจ๊ แล้วก็มากับป้าไม้นั่ง กินลมชมวิวอยู่
เฮ้ยเป็นนางเอกแล้วเหรอ
เป็นนางเอกช่องละ
เป็นนางเอกช่องแล้วเหรอ
เมื่อกี้เขาถามว่าอยากเห็นหน้า ภรรยาท่านอ๋องก็เลยบอกว่าหน้าเหมือนกบเขาบอกว่ากบสุวนันท์ ภรรยาท่านอ๋องก็เลยบอกว่าหน้าเหมือนกบ
แต่กับปานิน
อืม <laughs> เอา ตุ๊กแกทอดก็ได้ <laughs> สวัสดีสิบหกคนดูครับ คนดูครับ แนะนำให้มาเที่ยวที่เชียงของเด้อ แนะนำให้มาเที่ยวที่เชียงของเด้อ คือบอกโทรหาบ่าวหนองบัวละจ้าไม่มีเบอร์จ้าโทรโทรไม่ติดจ้าโทรไม่ติด
โทรแล้ว
ก็บอกแล้วบอกแล้วสงสัยบ่าวหนองบัวแกไม่เติมตังค์ สงสัยบ่าวหนองบัวแกไม่เติมตังค์ อืม
ต้มยำ
ต้มแซ่บเออต้มยำคนนะ
<laughs> คนถึงต้มยำต้มแซ่บเอามันตรงกันเนาะ
อืม
ฮะ เอาต้มยำหรือต้มแซ่บต้มยำเนาะ กะเพรา ถ้าต้มแซ่บมีกินกะเพราเออประมาณชอบกะเพราเอาต้มยำเนาะ
อืม
ต้มยำประมาณ <laughs> ประมาณชอบกินกะเพรา
อืม เนาะ ต้มยำปลาคังอ๋อ ป้าปลาคังนี่ไอตัวตัวโตๆนี่ใช่ไหม
ใช่ตัวตัวเนี่ยเหมือนเหมือนกับปลากดนั่นแหละ
อ๋อ
ดูค่ะ
ตัวใหญ่กว่าปลากด
อืม วัน
ชอบตรงนี้
วันนั้นเห็นผมเห็นตอนไปหาตาเชียนอยู่นู่นเขาเขาเอาข้ามจากนู่นมาขาย ตัวสองพันกว่าเนี่ยนะ
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่นะ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่นะ อืม อ่ะ อันนี้รั่วป่ะ
ตรงนี้ไม่รู้มันเป็นหมู่บ้านอะไรเนาะ ฝั่งโน้นนะ
อ๋อ มันเหมือนเป็นมีก้อนหินด้วย
ที่เชียงของนู่นมันจะเป็นหมู่บ้านห้วยทรายอะไรเงี้ย
บรรยากาศดีเลยเนาะจ้า บรรยากาศดี
ไปดิถ้านี่เนี่ยมันเป็นหมู่บ้านอยู่จ้ะ ห้วยทราย แล้วได้ถามหน่อย <laughs> ปลาอ้อยปลาอย่างอยู่ตัดใดบ้านปลาอ้อยอยู่ในลึกลับ มันยากหลายวันหาบ้านมัน เออ บ้านป้าอ้อยนี่คือนอกแล้วบ้านมันก็อยู่ในนั่นแล้วบ้านป้าอ้อยนี่คือบ้านนอกบ้านบ้าน
มา ขออนุญาตล้างล้างคอก่อน ล้างคอก่อนแป๊บหนึ่ง <laughs>
ตั้งกล้องก่อนสิ
เออ มา ล้างคอ บรรยากาศดีคึกคักเลยจ้าท่านอ๋องครับผมบรรยากาศดีมาก กำลังออเดอร์อาหารอยู่ก็มีทอดตุ๊กแกแล้วก็ผัดเผ็ดไส้เดือน
น่าจะอร่อย
<laughs> อาหารเหนือ
ว่าไปเลยว่าไปเลย
<laughs> สุดสุทธิพงษ์ทินหวังสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ แนะนำให้มาที่นี่ได้นะ อาหารอร่อยมาก
ถ้าขึ้นชายปุ่นปุ่นในหอ
<laughs>
คนคณะฝนตก
ขอตัวไปซื้อของก่อนเด้อจ้า จ้า ซื้อมาเผื่อเด้อเด้อขอเบียร์สามขวด
อ่า
<laughs> เดี๋ยวเปิดหัวก่อนนะนี่ เดี๋ยวเปิดหัวแล้วนะ เนาะ อืม เอาไปเลยจ้าหนึ่งลัง <laughs> ลังเปล่าไม่เอาเด้อ <laughs> มันขายได้สิบสองบาทเองลังหนึ่ง <laughs> อ่าชาคิดบุญจรนหลบมาพักหรือหลบมาถาวรครับ มาพักจ้า มาพักจ้า
มาไลฟ์สดขายขายยังกินเป็ดไก่กันไหม
<laughs>
ไลฟ์สดขายยัง
อ่าตอนนี้ตอนนี้ผู้ติดตามก็สามล้านกว่า แต่ตัดศูนย์ออกเยอะๆนะ
<laughs>
<laughs>
ใครถามพ่อ
ตอบเองไงเออเองอ่ะ
ไม่ใครมามั่ง
อ๋อก็ ก็ เอฟ ซี เหมือนเดิมแหละ
กี่คนละ
อ้าว
กี่คนละ
ก็มาเรื่อยๆ
นู่นอาหารไป อาหารอัน
อ่า ตอนนี้พระบิดาก็เริ่มจะปิดอาสมแล้วนะ ถ้ากลับไป อ๋อสุทธิพงษ์ทินวังกลับมาทำงานที่อิสราเอลเมื่อไหร่ครับพ่อใหญ่หนวดวันที่เก้าจ้ะวันที่เก้าก็ต้องบิน
ไม่ใช่พระบิดาแล้ว
อ๋อทอดตุ๊กแกเป็นอาหารเหนือหรือบ่บ่บ่
กลับแล้วครับ
มันว่าเป็นตลกเหมือนกันนะชอบชอบพอมันตลก
เออ พ่อตลก
มันตลก
ที่ไหนมันอยู่ปุ่นกับมันกับอะไรสดจะเนาะ ไปบ่อยเนาะ
บ่อยแหละมันทำงานรู้ไหม
ตอนอยู่ในตอนที่ทำงานไม่ไลฟ์สด
ไม่นานๆไลฟ์ที ส่วนมากจะเป็นอ่า อี พี ทำเป็น อี พี มากกว่า
คลิป เขาเรียกคลิป
นี่มันได้ตังค์เนี่ยนะแกก็ทำเป็นเรื่องเป็นราวดีวิธีปลูกกล้วยดีวะ
อ่า ว่าทำทำ
จริงนะมีคนติดตามนะ
ทำทำ ทำเหมือนกัน
ป้าไปเอาทำไมล่ะ ถอน ถอนที่มันเมา
ตอนอย่างนี้ก็มุก
เมารถ
<laughs> เมื่อกี้พาพาป้าเข้าโค้งเร็วไปหน่อย
มันมันสองสองอย่างมันด้วยกันสงสัย
เออตัวเองขับเร็ว
บรรยากาศแบบนี้กินเบียร์น่าจะ
ป้าว่ากาแฟ กับไอ้นี่
กาแฟว่า
กาแฟด้วยเออ
กาแฟกับรถ
อ่า
กาแฟนะประมาณ กาแฟเพราะว่ามันเข้มไงถ้าป
แก้ว
เอาแก้วมากินน้ำ
ป้า ป้าไม้ชงก็เตี๋ยมันชงจางคนเดียว
เลยแล้ว เขาเนี่ยคนเดียวอีเปิ่นแปลกจางๆ
นี่ นี่นี่อาจารย์
ประมาณแบบ
เอ่อกบสุวนันท์ <laughs> กบสุวนันท์
เอาน้ำเอาน้ำแข็งก่อน
นี่มันก็เย็นอยู่นี่เนี่ย
โอ้ยทุกทีค่อยไม่ออกสื่อนะวันนี้ให้ออกสื่อนะ
อืม อืม
ก็เตี๋ยเขาว่า
ผมผมเจอเมียครั้งแรกตอนแรกผมก็ว่าผมจะเลิกกินกบตลอดชีวิตนะ
<laughs> ก็เตี๋ยเขาหาบอกว่าออกสื่อแล้ว
กินกบตลอดชีวิตแต่กินเขียดเอาใช่ไหม
<laughs> กินเขียดแทน
ถ้าเราเลิกเขียดไปแล้วก็
<laughs>
เอาเอาน้ำเปล่าอ่ะ
เออ
น้ำแข็งเหรอ
อ่ามาชนแก้วชนแก้วใครว่างมาชน
เออตอนนี้มัน
อืม
เอาแก้วโชว์ได้ เออ โชว์กับแก้วได้นะนี่โชว์ได้
ออนนะ ณรินทร์ตรงแก้วสวัสดีจ้า ใช่ตรงจริงๆแหละแก้วไม่เอียงแต่อีกสามสี่แก้วเริ่มเอียงแล้ว
หลายแก้วไม่ได้เด้อขับรถเด้อ
เออ
ตัวเสียข้องเราเป็นคนเท ต้องใส่กระเป๋ารถนี่แล้วน่ะ
ว้าแซ่บเวอร์
โอ้อันนี้ยำอ่ะ
อ๋อโชว์อ่ะ โชว์หน่อยโชว์หน่อย ส้มตำยำเวอร์
นี่จ้า อันนี้
ว้าวคนเดียว
ส้มตำ ส้มตำหมูยอส้มตำ
หมูยอ
เป็นจันเนี่ยยัง
หมูยอจ้า
เดือด
จานนี้ก็อยู่ที่ประมาณสามพันจ้าแนะนำนะ
สามพันสามพันกีบ
สามพันลาว
สามพัน
ที่ลาวค่ะตอนนี้
สามพันลาว
<laughs> ไม่แพงไม่แพง <laughs> จริง ออนนรินทร์ตรงแก้วจริงๆสามแก้วก็ทรงไม่อยู่แล้วจ้า
ป้าป้า ป้าไก่มาไหมป้าไก่ ป้าไก่มาไหมป้าไก่
จ้าอืม ป้าไก่ก็ไม่ค่อยจะ
ยังแหละเวลานี้มันเช้าอยู่
มา อืม เช้าที่ไหนนี่ สี่โมงสี่สิบแล้ว สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนจ้า สวัสดีครับ สวัสดี ไม่ว่างไม่ว่าง เพิ่งจะได้ว่างวันนี้อาจ้า
อ๋อเขาบอกทำไมไม่
งานเยอะมากจ้า งานเยอะ
อย่าไปขายหน้าเลย
อืม
<laughs> มันขายหน้า
อืม
เที่ยวบ้านเองมันจังว่า
อ่าเพราะว่าขุด
มันจังว่าเที่ยวบ้าน
ขุดไส้เดือนไปใส่เบ็ดกบจ้ะ
มากับโมเที่ยวบ้าน
งานเยอะ
เนี่ยเนี่ยยังกับ
ไหนเอาจอยมาลองจิ้มเหรอ
น้องตั้มมันเด็ก เออ
มามากินข้าวด้วยกันมา
เอาปะจิตเอา
อีกสองอาทิตย์ก็ต้องบินกลับแล้ว
ขา
ก็เลยมาเที่ยวหน่อยวันนี้เพราะ ยายหนวดไม่ค่อยว่าง งานยุ่งว่าจะไลฟ์ที่บ้านก็ไม่มีเวลาเลยจ้ะ
ไปเอามาโยนนั่น
งานเยอะ อืมส่วนมากเป็นงานราชการจ้ะ ก็ไปทอดแหหาปลาอย่างนี้อาจารย์งานราชการ
แล้วก็จะนั่งเฮ้อแล้วขอโทษไหน บอ เที่ยวไหนกินน้ำเปล่าเยอะ
มาชนชนชน ไม่ไประยองแล้วมาชนดีกว่า
เอ้นั่น มา เอ้ฟุก อันนั้นมาหันยังออกเนี่ย
เอฟซีกี่คน
ออกว่าซาเนี่ย
อืม
อ่อนน้อย
สามพันกว่า สามพันจะขึ้นสี่เออจะขึ้นสี่พันก็ไม่ขึ้นได้
นี่เหลือสามคน
สามพันเก้า
ไม่ค่อยมีเวเออมันไม่ค่อยมีเวลาทำ
สามพันเก้า
มันได้เนี่ยมันได้ลง
มากินแก้แก้แต่หากก่อน นี่แหละ เสื้อไผ่เสื้อมัน
อืม เสีย ปลาอะไรนะหมดปลาทับทิมเนาะ
อ่า
อืม
แล้วก็หอมนะ
ปลาทับทิมหมด
แล้วไม้กว่าแบบนี้ ระวังร่วงระวังร่วง
นั่นนี่เจ้ากี่อันที่ห้องประกวดอันห้องแย่งแต่เมิน นั่นดอก ไหน
มันสื่อ สั่งจานเต็มนะ โอ้ยวันนี้ได้ออกสื่อแล้วค่อยอุตส่าห์หลบ แต่เขาบอกว่าโชว์ตัวหน่อย
กระดาษเนี่ย
โชว์สักเตี่ย
หืม
แค่ตัว มีภาพอย่างไร
ครับ ฝรั่งที่ฝรั่ง ผักชีใบเลื่อย
แตกเต็มกำเลยเนี่ย
ที่นู่นหายากจากผักชีใบเลื่อย
เอาไปปลูกเลย
โอ้ยบ้านป้าสวนเต็มเลย
ไม่มีเลยที่นู่นน่ะ
เอาเม็ดมันไปกันเนาะ
ที่สวนเราเม็ดเม็ดเยอะแยะเลยเอาไปไหน
เอาเม็ดมันไปเออ
เวท
ได้ไหม
อยากเอาไปอยู่
เออเออเอาให้มันเลย
เม็ด
แต่
เดี๋ยวจะเอา
เขาห้ามอย่างเดียวคือใบมะกรูดต้นมะกรูดห้ามปลูกเลย
เจอแตกเขาไปอย่างนะ
ถ้าปลูกนะเขาส่งกลับเลยไล่กลับติดคุกด้วย
เขาเป็นไร
แม่ผักชีใบเลื่อยนี่
สงสัยมันเป็นยา
เป็นตัวแพร่เชื้อเป็นเพี้ย
แก้อะไรของเขาหรือเปล่า เหรอ
ไม่พูดถึงว่าชีใบเลื่อยนี่ได้ใช่ไหม
ก็จะใบมะกรูดผักชีบะเลือดได้
เม็ดเม็ดเล็กๆนะมองไม่เห็นหรอกเพราะว่า
เปิดห้ามกับใบมะกรูด
ได้อยู่ได้อยู่ทำนั้นได้อยู่
เรามา แก่เต็มสวนเราเลย ที่สวนน่ะเอามา
เม็ดไม่ค่อยดีนะมั้ง
อ๋อเน็ตนกของพ่อไม่ดีเหรอ
เอ๊ะเม็ดวันนั้นนะให้ปลาเงาไปกรุงเทพ
อืม ขึ้นอยู่
เม็ดมันเม็ดผักชีไปเรื่อย
ทำตำไทยมากินได้แต่ตำไทยในจีนเอ้ยมีตำนั่นน่ะ ตำข้าวโพดอ่ะใช่ไหม
เออตามเขาบอกกันละ เจ้าจะนั่งตรงไหน
อืมนั่งนี่แหละพอนั่งนี่แหละ นั่งกับป้านี่แหละ เดี๋ยวเดินสูบบุหรี่บ่อยๆอีก
เฮ้ยมีมีผัดต้มยำปลาจระเข้นั่นแหละ
เนาะ
ปลาแค่
ปากแค่
เออ
ปลาแค่ของล้ำกว่าปลาจะข้ามได้
ยังไม่เคยกินสักทีนะปลาแค่
ผมอยู่นี่เนอะเลยก็ลืมนะลืมก็
แค่แค่ไข่ปลาคล้ายๆกันนะ
ปลาช็อกเกอร์อะไรอย่างเงี้ยป่ะป้าเลย
ลืมหมดทุกคน ไปที่ผมอยู่นี่ลืมก็ลืมหมดคน
คล้ายๆป่าบู
อืม
สมมติไปลืมหมวกไว้ไปโทรบอกเขาเก็บเงินแดง อ๋อโอเคลืมหมด
ขอบคุณครับ
เพิ่มตำข้าวโพด
โอ้เม็ดพริกไทยสวยมาก
ปูม้า ปูม้าหรือไข่เค็ม ข้าวโพดอย่าง
กูมากก็ได้
แล้วข้าวโพดปูม้า
เออคือ ผมว่าคือ อ่า นี่เห็นไหมไอ้ power bank ของเจ๊ตัวนี้ใหญ่กว่า
โอ้ไม่ได้
ผมไม่สามารถเอาขึ้นเครื่องได้เลยนะน่ะ
ไม่ได้เอา power bank มาด้วยเนาะ
อ๋อ
ไปข้างล่างดิ
ต้องโหลดลงอ่ะวันนั้นลืมอ่ะเอายัดขึ้นไปดีเขาบอกว่าอ๋อผ่านได้อยู่ว่างั้นนะ
เดี๋ยวอาหารมาครบค่อยส่ง
บนภูเขายังมีร้านอาหารน่ากินน่า
กล้องมาส่อง
ได้
กินบนภูเขา
อันเริ่มแล้วปะเจ๊เอาน้ำให้เปิ้นแดง
อ๋อถ่ายเรือเริ่ม
คันคอ
เออถ่ายเรือด้วย
อ๋อ
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศบรรยากาศสวยๆนี่มีเรือด้วย อันนี้เรือจากสปปลาว
นี่ไหน
นี่อาหารน่ากินนะอาหารอาหาร
อิงมี
อ่า
เปิงรถไว้เอามาก็เอามา
อันนี้เนื้อทะเล
จ้า
ไอ ไอตัวไอ้นั่น
อัน
เออ
อันนี้เป็น อาหารทะเลจ้ะบักส้มมอจ้ะ บักส้มมอดอง
อาหารปลาน้ำโขง
เออ เนื้อสวยๆเนาะ แต่ปลาสวยสวย
เออ
อืม นู่นเรือของคนพื้นบ้าน
นี่ได้จ้อนหลายอันแต่ว่ากัน
มีโอกาสต้มยำมา วันนั้นน่ะ เหมือนนั้นเราถามเจ้าหนึ่งไหวเอาหนังฟังไว้ก่อน
แจกคนละอัน
เจ๊
เอ๊ะ
เป็นฮัลโหลเนาะ
เขาก็ นี่แหละคนยังเป็นนางหันไทย
เนี่ย
ที่บุกไปให้แล้วมันใช่
อืม
บ่เมา
เฮ้ยโฆษณาขายของนะ
อะไรชั่ว
คิดสิมันเดี๋ยวเดี๋ยวไปจะปล่อยมันไว้อย่างนั้นเสียงดังรำคาญ
เอ้ยแต่เจ้าคอเซ็นเตอร์โทรมามันจะปิดโทรศัพท์ภายในสองชั่วโมงเดี๋ยวนี้เป็นสี่ห้าชั่วโมงยังไม่ได้
อืม
นี่ค่ะอร่อยมากเลย
เปิดมันน้อยดี เปิดมันน้อยดี
ปลาแม่น้ำโขงปลาบึกปลาบึก
เออ
ก็มันโทรมารอบแรกมันก็ปิดวางนี่โทรหัน
ปลาบึกจ้ะ
เดี๋ยวจะจะปิดภายในสองชั่วโมงเนี่ยปิดเบอร์โทรศัพท์คน
มันน้อยดี
คอเซ็นเตอร์
เพราะว่ามีปัญหาไอ้นะมันว่า
เอาคนเซนเตอร์ว่าเฮาว่า
อืม
มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆมันว่าเป็น
เออ มันว่ามีปัญหาโ
มา
เออ
ทรศัพท์เขา
จากอะไรก็ไม่รู้กรมขนส่งมั่งอะไรมั่งอะไรอย่างนี้ก็
เบอร์ เออเบอร์ของคุณมีปัญหา
เออ
มีเยอะ
จะโดนระงับ
ยังว่าไปชาวบ้านเนาะ
เออก็เป็นว่าจะโดนระงับอันตอนแรกว่าเฮ้ยติดต่อกันนี่ทำติดต่อเขาว่าโทรมาทำไมจะอันจะระงับภายในสองชั่วโมง
เออ
ไอ้เขาเขาจู้เขาเอา
มามากิน
เขา
นั่นนี่นั่นไง
ข้าวกินข้าวมา
เขาโทรไปก้นนั่นก้นนี่ไง
แล้วไงยายแล้วก็
กดอย่างสปะ
แล้วก็เดี๋ยวจู้เขาโทรไปเขาก็จะเอาข้อมูลนู่นนี่นั่น
มามากินข้าวกินข้าวมา
เออเออ
ปิดอย่างเดียวเลย
ว่า
ชาปลาบึก
นุชพอตัวในกล้องตัวใหญ่ๆ
ใช่ตัวเบลเลอร์เลย
อืม
<laughs> พอได้ไหมเนี่ยคนละเกิงเลย <laughs> ก็บอกว่าไปไหนเขาก็ว่ามันก็หันนุชเป็น
เออ
<laughs>
คนตัวใหญ่ใช่ไหมเพื่อ
ขนาดใช้สีดำนะเนี่ยใช้สีดำจะพอหอมหน่อยเนาะ
ทุกคนเลยนะ ทุกคนแหละ ทุกคนเลยอ่ะ
ไม่ค่อยมันสูง
หน้ากว่าบานนี่แน่
เอาในกล้อง
อันก็ไปที่แปลกก็กินอย่างแล้วมันจะเป็นอี
ทำไมฉันตัว น้ำหนักจะหกสิบมาเป็นไปได้ไงห้าสิบเก้าหรอ
ยับได้ลื่นเด่นนะ
เนาะ
น้ำหนักฉันห้าสิบเก้า
เอาเข้าน่ะ
ห้าเก้าดอก
อืม
โอ้
ใจ ที่กินเข้าไปเนี่ยเหมือนกับไข่แก้นเนี่ย
เมื่อก่อนเท่าไหร่ห้าห้านี่ก็ว่าเยอะเลยเนาะ
เมื่อก่อนสี่สิบแปด
เออ
ห้าสิบเท่านั้นเอง
ว่ามันเข้าใจมันเป็นโรคอย่าง
เออ
เราเป็นคนตัวเล็กนะตัวเตี้ย
เออเขาใส่ไปเนี่ยมันตันได้ลื่นแต่มันจะเป็นอย่างกับ
อืม
เสื้อผ้าจากเสื้อผ้าจากเอสมากระโดดมา L เลยอ่ะ
แก้นอย่างกับเขาเป็นไอ เนี่ย
<laughs>
โอ้ย
ทุกวันที่ใส่ L อ่ะ
ขอกลับไปเป็นแค่ M ไม่ได้แล้วเมื่อก่อน
มา
S แต่ขอกลับไปเป็นแค่ M
เออมันตัว
เดี๋ยวนี้มันเอ็กซ์ แอล แล้ว
โดนไส้เลย
มาใส่กางเกงหลวมหมดเลย
เดี๋ยวนี้ เอ็กซ์ แอล แล้ว
ถ้าใส่ M นะหายใจไม่ออกเลย
กินเครื่องมัน
ไหนข้าวมาดิ
ปรุงรส เผ็ดๆนะจ๊ะ
อืม
อ้าว
อันนี้มันนี่ครับป้า
พ่อเบียร์มาใส่น้ำแข็ง
อืม
เอ้ย มาสักกระบวย ขอกระดาษทิชชู่ด้วยนะจ๊ะ
เฮ้ยอันนี้ก็ให้คนพ่อไม่นั่งเหรอหน้าขาสอบเออ
หืมไม่อะ
อันนี้อะไร
วางโน้นแล้วคนนั่ง
ปลานึ่ง
ไม่มีไม่ใช่หรอ พี่บอกว่าไม่มีก็เลยเปลี่ยนเป็นต้มยำปลาปลาคังไปอ่ะ
เอา เมื่อกี้เขาบอกว่าปลาลวกจิ้มบ่มี
อ๋อมีปลาลวกจิ้มปลานี่มี
อ๋อ นี่ปลานึ่งปลาทับทิมมี
อ๋อ อัน
อ๋อ
แล้วเขาบอกว่าปลาทับทิมไม่มีสักสักเมนูไม่ใช่หรอเมื่อกี้ว่า
ต้มยำ
เออเมื่อกี้ถามว่าอัน
นี่มีเนาะ ยายพูดอะไรเมื่อกี้
ปลานึ่งมะนาว
ก็กี้เขาว่าปลาทับทิมหมดเอ๊ะ
นี่แล้วปลานึ่งปลาทับทิมนึ่งมะนาว
เอ๊ะเขาบ่ฮู้ว่าเป็นเป็นไอ้ปลาดอลลี่
เออนะเออ
ที่ลวกจิ้มมาจะหมด
อ๋อ
อ๋อ
ฮะ
ปลาลวกจิ้มมด
ไม่ได้บอกอย่างนี้เนี่ยเราเลยเปลี่ยนเป็นต้มยำนั่นไง เลยถามว่าเมนูปลาทับทิมมีไหมเขาบอกปลาทับทิมหมดค่ะ
บอกให้ไปตบโอ้หลังบ้าน
อืม ไม่ฟังเอาแก้ไม่ฟัง
แต่เขาบ่ฮู้ว่าปลามันจ้ะ
เออ
เมื่อกี้เขาก็มาถามตะกี้เหรอ
อ่าเนาะ คนนึงว่า
ก็ว่าบอกมีเมนูปลาทับทิมเลย
เออว่ามีสักอย่างปลาทับทิมนี่
เอา ขอโทษจ้า
เจ้า
ก็เลยสั่งเป็นต้มยำไปไงเพราะว่าเขาปลานึ่งไม่มีเขาว่า
อืม อ่างั้นเดี๋ยวแบ่งครึ่งไปเอาไปทอดใหม่ <laughs> ตัด ตัดตัดแบ่งครึ่งไปทอดใหม่ เออ
ปลาลวก เราเราสั่งปลาลวกจิ้มทับทิมเหรอเราไม่ได้สั่งลวกจิ้มทับทิมนะเราเป็นอะไรเมื่อกี้
ลวกจิ้มมันอย่างหู
ลวกลวกเอ่อเหมือนนั่นไหมเหมือนปลาสดอะไรอย่างนั้นหรือเปล่าอะไรเกะ
อืม
อ๋อ อ่า
วันนี้ วันนี้เมนูปลามาสองอย่าง
ครับแนะนำมานะ ตอนนี้ยายหนวดขออนุญาตกินข้าวก่อนเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวค่อยคุยกันเนาะสวัสดีทุกๆคนจ้าสวัสดีงามๆจ้า
เอาเข้ากันยังไง